ประกันชีวิตเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ประกันเนี่ยช่วยตอบโจทย์ช่วยเรายามวิกฤตได้มากๆเลย หลายคนมองว่าประกันเป็นเรื่องที่ไกลตัวไม่เป็นหรอก ไม่ใกล้หรอก ไม่จำเป็นต้องมีหรอก แต่พอเจอเหตุวิกฤตประกันเขาจะทำหน้าที่ดูแลครอบครัวของเรา ดูแลเราเองแม้กระทั่งยามที่เราเจ็บป่วย เรามีค่ารักษา ประกันก็จะดูแลค่ารักษาทั้งหมด ที่ cover ที่เราซื้อไว้ ในกรณีที่เราเป็นโรคร้ายแรง ประกันก็จะดูแลจ่ายสินไหม ให้เราตามที่เราซื้อทุนประกันไว้ ในตัวประกันมีแผนหลายอย่าง ประกันมีทั้งคุ้มครองชีวิตและคุ้มครองโรคร้ายแรง เราจะรู้ได้ไงวันนี้เราเป็นแค่หนึ่งโรค และพรุ่งนี้เราจะเป็นโรคอะไร แต่อย่างน้อยเรามี สี่สิบสี่ โรคที่ เอ เอ คุ้มครองอยู่ ประกันความเสี่ยงไว้ดีกว่าค่ะ มีประกันไว้ยังอุ่นใจดีกว่าค่ะ ในวันที่เราเจอวิกฤตค่าใช้จ่าย ในวันที่เราเจอวิกฤตค่ารักษา อยู่ดีๆเราล้มป่วยขึ้นมา เรายังมีเงินประกันตรงนี้ช่วยดูแล support ครอบครัวเรา ในวันที่เราหาเงินไม่ได้แล้ว ในวันที่เราหารายได้ไม่ได้แล้ว แต่เรายังมีเงินก้อนโตเงินก้อนนี้ดูแลรักษาครอบครัวเราอุ้มชู ในวันที่เราหาเงินไม่ได้ เพื่อจุนเจือ เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นค่ารถ เพื่อเป็นค่าบ้าน เพื่อเป็นค่ายาค่าหมอดูแลรักษาเรายามเจ็บป่วย อย่ามองข้ามการทำประกัน ถ้าเรามีเงินก้อนโตดูแลรักษาตัวเอง โรคที่เราเป็นอยู่อาจหายขาดได้ เดี๋ยวนี้สมัยนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์วิวัฒนาการไปไกลมากเลยค่ะ ไม่ว่าการจะผ่าตัด การรักษาในการส่องกล้อง หรือทำให้เกิดการบาดเจ็บเล็กน้อยที่สุด และทำให้การรักษานั้นทำให้เราฟื้นตัวเร็ว เพื่อสามารถทำงานได้เร็วขึ้น และตัวยาก็มีการพัฒนาไปก้าวไกล ประเทศไทยนี่ทางการแพทย์เขาดีมากเลยนะคะ สมัยนี้โรคมะเร็งสามารถรักษาหายได้นะคะ ถ้าเรามีวงเงินรักษาที่ดี มีวงเงินรักษาที่พอ มีวงเงินรักษาเต็มที่ อย่ามองข้ามการทำประกัน ประกันช่วยชีวิตคุณได้จริงๆค่ะ เอื้อง เอ เอ เอ